กรีดคอแล้วนะคะสำหรับอิมมาเซรั่มวิตามินสำหรับผมนะคะโอ้โหรอมายาวนานมากนะคะไม่ดีพี่หนิงไม่ทำนะคะคลอดเรียบร้อยนะคะถูกต้องทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นใบจดแจ้งนะคะอย.เรียบร้อยนะคะผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะโรงงานเดียวกับทีเมนอิมมาเลยนะคะคนไหนนะคะผมเสียผมช็อตผมแตกไปนะใช้อิมมาเซรั่มนะคะใส่ไปเลยโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะคลอดแล้วช่วยบำรุงเส้นผมผมนุ่มผมเงาผมสลวยนะคะโอ้โห วันนี้พี่หนิงมาทำโปรให้นะปกติ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า พี่หนิงไม่ขายพี่หนิงขาย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาราคาเดียวกับที่เมนอิมมาไปเลยนะคะ หนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบเก้า สองกระปุกห้าร้อยห้าสิบ สามกระปุกแปดร้อย สี่กระปุก หนึ่งพัน ค้าได้นะคะแถมจัดส่งฟรีมีปลายทางอย่าลืมอย่าลืมนะคะที่เม็ดอิมมากระปุกเล็กนะคะร้อยกรัมนะคะอย่าลืมนะคะ นะคะพี่หนิงบอกเลยนะคะแล้วถ้าใช้สูตรนี่พี่หนิงนะอบไอ้น้ำด้วยชีเม็ดอิมมาแล้วก็ใช้เซรั่มผมเรียบตรงนุ่มเงาสลวยมากนะคะบอกต่อได้เลยถ้าไม่ดีพี่หนิงไม่ทำรอคอยมานานเห็นไหมเรียบตรงสวยผมฟอกผมสีก็อุ้ยสวยค่ะเธอเธอไม่ว่าจะลมพัดลมอะไรนะเธอผมเธอก็อยู่ทรงสวยมากสวยสุดๆจึ้งไปเลยค่ะอันนี้นะคะพี่หนิงฝากไปเลยนะคะซื้อไปเลยนะคะจัดส่งฟรีมีปลายทางก็เฉพาะกระปุกใหญ่นะคะนะคะแล้วก็เฉพาะอิมมาเซรั่มจัดส่งฟรีมีปลายทางผมสวยนะคะมีชัยไปกว่าครึ่งเย้ ดูสิเซ็กซี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยนะคืนนี้ก็ต้องออกไป เย้